ผมไม่ปฏิเสธสิ่งที่ผมแสดงความเห็นมาตลอดตั้งแต่เขาเริ่มต้นตั้งรัฐบาลปัจจุบัน ผมว่าไม่ได้แก้หรอกรัฐธรรมนูญนี้เพราะเขาไม่อยากแก้ เราดูคำอภิปรายสวตอนวาระแรกก็ได้เราดูการโหวตของสวตอนคว่ำร่างพรบประชามติ ตีกลับมาแล้วพรรคภูมิใจไทยก็มางดออกเสียงในภายหลังทั้งทั้งที่โหวตรับไปแล้วในรอบแรกอย่างนี้เป็นต้นฟังพี่ตุ้มถามท่านรัฐมนตรี กล้าจับไหมกล้าจับมันผมคันผมตอบให้ก็ได้
ครับ
สองพรรคนี้กล้าจับกันครับ
แน่ใจ
จริงฮะ
เขายังไม่ตอบเลยครับ
ฮะผมตอบให้ไง
<laughs> อ๋อครับ
อ่าโอเคครับ
คือเพราะว่า โดยเซนส์ผมผมนั่งฟังวันนี้
อืม
ผมผมสัมผัสได้ว่าว่า เป็นทางไมตรี
อืม
นะครับวิธีการอธิบายความและตอบคำถามทางการเมืองของพรรคประชาชนเนี่ย ดูว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่อ่อนโยนกับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย พอสมควร ด้วยความเคารพนี้นี่ไม่ใช่เรื่องการกล่าวหานะครับแต่ว่าเป็นการประเมินด้วยด้วยด้วย อะไรความรู้สึกทางการเมืองของผมซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ พรรคการเมืองในระบบรัฐสภาเมื่อผ่านการเลือกตั้งโดยประชาชนถ้าหากมันมีความจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนระบบรัฐสภาไปข้างหน้าท่านสามารถจับมือกันตั้งรัฐบาลได้ครับ ขอให้ท่านได้เป็นเสียงข้างมากในสภา